ซอยลาดพร้าว 71 ถือเป็นอีกหนึ่งย่านนะคะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องของอร่อยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะม่านมุกจะมาแนะนำร้านอาหารไทยพื้นบ้าน กับร้านครูสายฐิพย์ค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องอาหารไทยรสชาติจัดจ้านมากๆ แถมบรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ ที่ถนนนาคนิวาสซอยลาดพร้าว 71 ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใช่ครูสายฐิพย์หรือเปล่าคะ
ครับผม เป็นอูมครับเป็นลูกครูสายฐิพย์ครับ
อ๋อ
ใช่
เชฟอูมเป็นลูกของคุณครูสายฐิพย์ช่วยเล่าถึงคุณครูสายฐิพย์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็คือคุณแม่ชื่อครูสายฐิพย์นะครับก็เป็นคุณครูสอนเกี่ยวกับจริยธรรมครับ
ค่ะ โอ้
ใช่แต่บางทีก็แกชอบทำอาหารแบบบ้านๆหรือบางทีแบบฝีมือแม่อะไรเงี้ยชอบทำให้ทานอะไรเงี้ยเป็นคนชอบทำอาหารด้วยใช่ครับ
อ่า เชฟก็เลยแบบว่าได้ทานอาหารฝีมือแม่แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาเหรอคะ
ใช่คือเป็นคนที่ ทานอาหารฝีมือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเยอะมากไม่ค่อยทานอาหารนอกบ้านใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของร้านนี้ค่ะคุณแม่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เปิดร้านนี้หรือเปล่าคะ
เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าอย่างคุณแม่เนี่ยจะส่งเสริมให้ลูกทั้ง3คนนี้ครับทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและตัวเองชอบครับร้านนี้ก็เกิดจากพี่ชายคนโตคือเป็นคนออกแบบร้านทั้งหมดเลยครับเกี่ยวกับสวน้เกี่ยวกับร้านอะไรเงี้ยครับพี่ชายคนกลางก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ โอ
marketing การตลาดให้ส่วนผมเองก็ถนัดเรื่องเกี่ยวกับอาหารก็จะดูแลอาหารทั้งหมดใช่ครับ
ร้านนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะเชฟปุ๊ก
ร้านนี้เปิดมา4ปีครับเข้าปีที่4ครับ
คือตอนที่หนูเข้ามาคือรู้สึกว่าแบบร้านมันมีความขลังมาก
ลักษณะการแต่งร้านด้วยครับให้นึกถึงแบบผ่อนคลายหรือบางทีไปทานข้าวบ้านพ่อบ้านแม่อะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วอาหารแต่ละอย่างของที่ร้านเนี่ยเป็นประมาณไหนคะสไตล์ยังไง
ครับ เป็นอาหารคือหลักๆคือเน้นเป็นอาหารใต้ก็จะเป็นรสชาติจัด
ส่วนใหญ่ ก็คือรสชาตินี่คือแบบดั้งเดิมแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นดั้งเดิมเลยครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวให้เชฟอูมนะคะช่วยแนะนำดีกว่าว่าแต่ละอย่างที่อยู่หน้าเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ได้ครับก็ตัวนี้เป็นน้ำพริกสามสหายนะครับก็คือเป็นน้ำพริก3อย่างก็คือมีน้ำพริกกุ้งเสียบกุ้งเสียบ3รสแล้วก็บูดูทรงเครื่องกุ้งสดก็คือจะใช้เป็นบูดูขึ้นชื่อแล้วก็ตัวน้ำพริกกะปิปลาชิงช้างเนี่ยก็คือผมเอาวัตถุดิบปลาชิงช้างมาจากเกาะยาวใหญ่แล้วก็เป็นน้ำพริกกะปิจังหวัดเกาะลันตาครับจังหวัดกระบี่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ขนาดแค่จานเดียวเมนูเดียวนะคะ
ใช่ใช่ครับก็จะเยอะ detail จะเยอะใช่ครับ
ยังคัดสรร วัตถุดิบมาจากหลายที่มากๆ
ใช่อย่างตัวนี้เป็นเมนูข้าวยำครับก็คือเป็นเหมือนสโลแกนร้านเลยคือข้าวยำทำแกง
ค่ะ แล้วอย่างอื่นๆล่ะคะ
ก็ตัวนี้จะเป็นยำมะกรูดครับผมก็จะมีใส่ตัวกะทิด้วยแล้วก็มีมะพร้าวคั่วเพิ่มความมันครับส่วนตัวนี้ก็เป็นหมึกหอมกระเทียมโทนครับหมึกหอมเนี่ยผมเอามาจากเกาะลันตาคือเป็นประมงพื้นบ้านที่หาเป็นแบบเรือเล็กแล้วส่งของมาให้เราเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตรงนี้ล่ะคะหูน่าทานมาก
ตัวนี้เป็นต้มกะทิชะครามยอดมะพร้าวครับตัวนี้จะเป็นแกงพริกกระดูกแก้วครับก็คือมันต่างจากกระดูกอ่อนคือมีความบางๆของตัวกระดูกใสๆตัวนี้ก็เป็นแกงเหลืองครับหรือทางภาคใต้ก็คือแกงส้มเนี่ยแหละครับใช้เป็นตัวไหลบัวแล้วก็มาใส่กับตัวปลากระพงครับตัวนี้เป็นต้มส้มปลาทูครับเป็นส้มจากส้มจาก
ค่ะ อืม ส้มจาก
ใช่ครับ
ส้มจาก
ต้นจากที่เหมือนคล้ายๆส้มโหนดส้มจากเนี่ยใช้ความเปรี้ยวของธรรมชาติใช่ครับตัวนี้ก็เป็นเมนูไหลบัวผัดไข่เค็มกุ้งเสียบครับตัวนี้จะเป็นปลากระพงทอดสวนสุวรรณครับที่ตั้งชื่อสวนสุวรรณเนี่ยคือเป็นนามสกุลของผมเองคือสุวรรณรัตน์
อ่า อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือน signature ร้านคือให้ลูกค้าได้ทานเป็นแบบสำรับเป็นครอบครัว ก็คือเราจะมีทั้งลุยสวนที่มีความเผ็ดเปรี้ยวของตัวลุยสวนครับแล้วก็เป็นยำมะม่วงที่ใส่บูดูเป็นแบบทางใต้ครับแล้วก็จะมีน้ำปลาหวานกระเทียมเจียวสำหรับเด็กส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไข่เจียวปูครูสายฐิพย์ครับก็คือสร้างเป็น
ค่ะ
signature ร้านเลยครับ
ค่ะ
คือเราจะเป็นปูล้วนๆที่
โอ้
มันพยุงโครงสร้างเพื่อให้มีความหนาครับเลยใช้ระยะเวลาในการทำสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วรูปร่างค่อนข้างแตกต่างจากไข่เจียวทั่วไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ คือเราหาพยายามว่าทำให้ไข่เจียวปูมันต่างจากที่อื่น
เมนูน้ำที่อยู่ตรงนี้ล่ะคะ
เป็นมะพร้าวปั่นนมสดครับก็จะเสิร์ฟมาให้ทั้งลูกเลยใช่ครับ
โอ้ โหใหญ่ใหญ่ใหญ่มากอันนี้ก็คือจะมีนมสดอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะแต่ก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวเรามาลองทาน
ใช่ครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม ใช่ครับ ครับ ได้ครับ
เมนูต่างๆกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
<laughs> ได้เลยครับ
โอเคค่ะ มาค่ะเรามาเริ่มทานกันก่อนเลยดีกว่าเริ่มจากอันนี้เลยนะคะน้ำพริกต่างๆเรากินรวบกันเลยนะคะ3น้ำพริกด้วยกัน ชอบมากเป็นสายน้ำพริกอยู่แล้วนะคะอร่อยจริงอ่ะ ข้าวยำ โอ้ อร่อยมากค่ะ มันรสชาติคล้ายเมี่ยงเลยอ่ะใครไม่ทานผักก็ทานได้นะคะเมนูนี้ปลาหมึกมีส่วนผสมของกะปินะคะแล้วก็มีกระเทียมโทนด้วย อร่อยอ่ะ มาหั่นไก่เจียวปูกัน โอ้ โหปูเป็นก้อนเลย ปูแน่นมากค่ะ ยอดมากเมนูนี้นะคะเป็นของหวานของที่นี่นะคะมีชื่อว่าจะจดจำค่ะเป็นพุดดิ้งโบราณซึ่งการตั้งชื่อว่าจะจดจำนะคะเพราะว่าเชฟนะคะอยากให้เราเนี่ยสามารถจดจำความอร่อยของขนมนี้ได้นะคะหากคนกรุงเทพคนไหนคิดถึงอาหารไทยพื้นบ้านที่มีรสชาติจัดจ้านแบบไทยแท้ๆต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะครูสายฐิพย์ถนนนาคนิวาสซอยลาดพร้าว71ค่ะ